คอมเมนต์แฟนนางงามเขมรแทบช็อกแทบบ่นแทบจะเดือดกันเลยเดียว หลังจากปารีนาซิงห์เก่งสุดๆเลย หลังสามารถคว้ารองอันดับ1มิสยูนิเวิร์ส2025 ได้สำเร็จ ส่วนกัมพูชาน่ะจอดรอบตั้งแต่ท็อป 120 ทำให้คอมเมนต์กัมพูชาน่ะรู้สึกเดือดกันเลยเดียว เอาละครับท่านผู้ชม มีการประกวดมิสยูนิเวิร์ส2025 จบไปประมาณเลยนะครับ แล้วน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนางงามไทยกันเลยเดียว หลังจากปารีนาซิงห์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถทะลุผ่านเข้ารอบ 2 คนสุดท้ายได้สำเร็จ ก่อนจะพ่ายให้กับสาวงามอย่างเม็กซิโกไปอย่างน่าเสียดายกันเลยเดียวทำให้คว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งไปครองได้สำเร็จนะครับ แบบสุดน่าเสียดายกันเลยเดียว ปวีนาซิงห์นั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ตั้งแต่รอบ 120 คน จนถึงไปรอบ 30 คน จนถึงไปรอบ 12 คน รอบ 5 คน แล้วต่อมาก็เป็นรอบ 2 คนครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ แพ้ให้กับสาวเม็กซิโกไป แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจให้กับคนไทยมากเลยนะครับทำผลงานได้ถึงขนาดนี้ยอดเยี่ยมไปเลยครับ แต่กลับกันเลยที่เขมรนะบ่นกันใหญ่เลย คือนางงามของประเทศกัมพูชา ตกรอบจอตั้งแต่100 top 20ทำให้คอมเมนต์กัมพูชานะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีแล้ว แถมเห็นนางงามของไทยนะในท็อปอันดับ 2ทำให้กัมพูชานะรู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นเป็นพิเศษเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มนั้นแฟนนางงามของกัมพูชานะเขาก็มีการคาดหวังไว้สูงเลยนะครับ แต่สถานการณ์นะมากลับกันเลย นางงามกัมพูชาน่ะอยู่อันดับที่ท็อป 120 คนนะครับ แต่ของไทยนะอยู่ท็อป 2 กันเลยนะครับ เอาละครับทุกท่านไม่เสียเวลาในการรับฟัง เราไปฟังคอมเมนต์ของคนกัมพูชากันเลยนะครับ คอมเมนต์ของคนเขมรท่านได้เลยครับ ทุกอย่างนะสถานการณ์นะมันเป็นของเสียมอยู่แล้ว กัมพูชาน่ะจะไปคาดหวังอะไรกับไทย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มงกุฎนะมันคืออัตโนมัติอยู่แล้ว ต้องเป็นประเทศไทยอยู่แล้วสิ คอมเมนต์ของคนต่อไปครับ คนไทยนะโบกมือได้เลย พวกคุณน่ะมีความหวังอยู่แล้วนี่ มันไม่เหมือนกับกัมพูชา กัมพูชาของเราน่ะดีกว่าคุณเยอะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ประเทศไทยน่ะก็แค่รายการเส้นก๋วยเตี๋ยวนั้น คงไม่มีอะไรคาดหวังหรอกสำหรับกัมพูชา คอมเมนต์คนต่อมาครับ กลับกันเถอะนางงามกัมพูชา ประตูของนางงามกัมพูชาที่ประเทศไทยน่ะคงปิดลงแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับได้กล่าวว่าสถานการณ์อย่างนี้นะผมนะนับไม่ได้จริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนางงามของกัมพูชาพวกเราน่ะมีความกล้าหาญมากเลยนะที่ไปประเทศเสียม คอมเมนต์ของกัมพูชาต่อมาครับ เรานั้นเปิดใจพวกเราน่ะรู้ว่าใครน่ะคือเจ้าภาพ แต่ในทางกลับกันพวกเราน่ะก็มีกิจกรรมในการร่วมมากมาย พวกผมน่ะขอแสดงความยินดีกับไทยด้วยนะ แต่ทุกคนก็รู้ว่ากัมพูชาน่ะดีแค่ไหน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่เป็นไรนะกัมพูชา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมน่ะจะเยาะเย้ยสยามต่อไปแม้ว่าเขาจะได้ท็อป 2 ก็ตาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ เสียใจจัง ผมนะคาดหวังว่ากัมพูชาจะอยู่ท็อป 30 แต่กลับอยู่ท็อป 120 ซะงั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ พวกคุณคือใคร เราน่ะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ แค่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพรายการนี้ ผมนะรู้ว่าการแข่งขันนะมันเป็นยังไง พวกคุณนะภาคภูมิใจหรือเปล่าเนี่ย มันน่าตลกสิ้นดี คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทำไมคนไทยไม่เป็นผู้ชนะไปล่ะ แต่ของสถานการณ์ของกัมพูชานะพวกเราน่ะน่าจะได้เป็นรองแชมป์แทน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยนะ ที่คุณน่ะไต่บันไดกัมพูชาได้สำเร็จ ซึ่งมันเป็นความขมขื่นเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะกัมพูชา มันคงเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้ว คอมเมนต์กัมพูชาต่อมาครับ เราน่ะภาคภูมิใจมิสเวิลด์ของกัมพูชา เพราะว่าข่าวนี่แหละทำให้หน้าเพจของคุณน่ะเขียนข่าวสารเกี่ยวกับเธอทุกวัน นี่แหละคือผลลัพธ์ว่าเธอน่ะมีพลังแค่ไหนกัน ถ้าเกิดเทียบประเทศไทยน่ะพวกคุณน่ะยังไม่ได้ถึงขนาดนี้ คอมเมนต์นางงามกัมพูชาต่อมาครับ พอมิสเวิลด์ของไทยก้าวอยู่จุดสูงสุดนะ ทุกคนนะรู้ว่าก้าวจุดสูงสุดมันคือความบังเอิญเท่านั้น ไม่ใช่ความสามารถอะไร อย่าไปสนใจหรอกกัมพูชาน่ะก็ไม่ได้สนใจถึงขนาดนั้น พวกคุณน่ะก้าวเพราะว่าคุณน่ะเป็นเจ้าภาพนั้น ประเทศไทยน่ะมีการโปรโมทที่ดี แล้วนางงามของกัมพูชาน่ะน่าจะติด top อะไรหลาย ๆ อย่างนะ แต่พวกเราน่ะก็คงไม่แปลกใจ คอมเมนต์คนต่อมาครับ รายการแค่ทำอาหารไม่ต้องแปลกใจอะไร ประเทศไทยน่ะจะไปพลาด top 5 ได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยอยู่ top 12 นะก็คือเรื่องปกติ ส่วนมิสเวิลด์ของกัมพูชาน่าอยู่ top 12 นะ ซึ่งระดับความงามมันต่างกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ อันดับ top 100นะพวกเราน่ะไต่ยากเหลือเกิน พวกเราน่ะจะไม่อยู่ top 30ยังไงกัน ไม่เหมือนชนชาติอื่นนี่นะ คอมเมนต์นางงามกัมพูชาต่อมาครับ Don't Thai to me คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับไทยด้วยนะ ที่คุณน่ะเป็นระดับ top อมยิ้มไว้ก่อน คอมเมนต์อมยิ้มแบบประชดนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ สยามอยู่อันดับต้นๆนะไม่แปลกอะไร เพราะว่าสยามน่ะทำอะไรก็ได้หมดแล้ว ทั้งความงามทั้งความสามารถอ่ะ พวกคุณน่ะน่าอยู่ top 130 ส่วนมิสเวิลด์ของกัมพูชาน่ะน่าอยู่ top 2 คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ผมน่ะจะสอบถามว่าประเทศของคุณน่ะไม่คัดเลือกด้วยความสามารถยังไงกัน มันไม่ใช่สิ่งสำคัญ ประเทศกัมพูชาน่ะสวยงาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ก็แค่รายการเส้นก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับไป คอมเมนต์คนต่อมาครับ วันนี้พวกเราเน่ะไม่ได้รางวัล เราน่ะจะได้รางวัลดินแดนของสยามได้ไงกัน พวกเขาน่ะจะเดือดร้อนแทนนะ ถ้าเกิดมิสเวิลด์ได้รางวัลที่สยามนะ พวกพี่ชายของสยามนะคงเดือดร้อนแย่เลย บทบาทของเขานะต้องดีกว่ากัมพูชาอยู่แล้วสิ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมนะไม่แคร์ ผมนะไม่สนหรอกว่าประเทศไทยน่ะเอาชนะเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ เพราะว่าสยามนะเป็นเจ้าภาพกัมพูชาน่ะไม่ได้อิจฉาหรอก เพราะว่าสยามตอนนี้น่ะอยู่อันดับ top 1สยามน่ะจะเหนือกว่ากัมพูชาได้ยังไง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมดูแล้วผมเหนื่อยแทนว่ามิสเวิลด์ของกัมพูชาน่ะจะเหนือกว่าไทยได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาครับ การแข่งขันทำอาหารระดับจักรวาล คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มันเป็นการประกวดที่ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นัก ซึ่งมันแย่มากเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับเวเนซุเอลาด้วยนะ ที่คุณน่ะสามารถคว้ารองอันดับหนึ่งได้สำเร็จเหมือนไทย ซึ่งกัมพูชาน่ะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ปกติแล้วผมน่ะไม่กลัวสยามหรอก มิสเวิลด์ของกัมพูชาน่ะสวยงามอยู่เสมอ คอมเมนต์คนต่อมาครับ รายการทำอาหารไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าไทยน่ะคงไม่พลาดท็อป 5 อยู่แล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย พวกคุณน่ะเก่าแก่เหลือเกินนะ เมื่อไหร่กำแพงของนางงามไทยกับกัมพูชาน่ะจะพังทลายเสียที เมื่อไหร่พวกเราน่ะจะเท่าไทย คอมเมนต์แฟนกัมพูชาคนต่อมาครับ ก๋วยเตี๋ยวของสยามน่ะมันอร่อยเสมอนั่นแหละ แต่พวกเราน่ะกินแล้วขมขื่น คอมเมนต์คนต่อมาครับ สยามน่ะเขาอยู่อันดับต้นๆ เพราะว่าเขาน่ะเป็นเจ้าภาพหมดแล้ว ทั้งความสวยความงาม ในอันดับท็อปจริงๆแล้วน่ะพวกเราน่ะคงเท่ากัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ คนไทยน่ะชอบกินอะไรที่สำเร็จรูป ไม่ชอบกินอะไรที่มันปรุง คอมเมนต์คนต่อมาครับ อยากทราบว่ากัมพูชาเนี่ยจะไปเปรียบเทียบกับไทยได้ยังไง พวกเราน่ะรู้อยู่แก่ใจว่าใครเนี่ยคือเจ้าภาพกันแน่ แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์แฟนๆนางงามของกัมพูชา โอ้ ไม่น่าเชื่อเลย ท็อปอันดับ 120 เนี่ยนะ มิสเวิลด์ของกัมพูชา ช่างน่าเสียดายจริง พวกไทยน่ะมันเก่งกว่าเราได้ไง พวกเราน่ะน่าจะเก่งกว่าไทยซะอีก จบไปนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนนางงามของกัมพูชา หลังจากที่คอมเมนต์แฟนนางงามของกัมพูชานะแทบรับไม่ได้ แทบเดือดแทบอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับมิสยูนิเวิร์สของกัมพูชา ที่จอดท็อป 120 ทำให้แฟนนางงามของกัมพูชานะรู้สึกเดือดกันเลยนะครับ แตกต่างจากไทยเลยที่อยู่ท็อป 2 แม้ว่าอาจจะไม่ได้ท็อป 1 แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แอดนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับวีนาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆแอดนั้นขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม และสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อมาได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน